ใส่กันเฮา มาเบิ่งไฮ่เบิ่งสวน น้องอินเตอร์มาเบิ่งสวนบักนัด อุ้ย โอ้ย แห้งแล้งฝนตก ดีหลายฝนตกมานี่ สดชื่นกันเลยเนาะ น่ะ เนาะ เนาะ เป็นหน่วยหลายอยู่เด้ พู้นน่ะ ทุกเกาะเลย นู่น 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 ปลูกไว้กับกอกล้วย เพิ่งปลูกก็มี เพิ่งแตก สับปะรด สับปะรด นัด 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 ภาพมาที่น้องอินเตอร์ อินเตอร์ อินเตอร์ โอ้ โอ้ โอ้ย ทุ่งนา อุ้ย บรรยากาศแบบทุ่งนา อากาศดี มื้อนี้ฝนตก เมื่อคืนฝนตก ฝนตก นี่ เห็นบ่วะ บักนัด บักนัด อยู่ในกอ โอ้ย ย่างลงทุ่ง ไปเบิ่งคนเอาถ่าน ไปเบิ่งคนเอาถ่านก่อน เบิ่งพนักงาน พนักงานเอาถ่าน กล้วย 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 เรื่องกล้วย กล้วย เบิ่งพนักงานเก็บถ่าน มีพนักงานสองคน ค่าแรงบ่จ่าย บ่จ่ายดอก ค่าแรง ผู้ใดนั่น เด้อ เบิ่ง นี่คนเอาถ่าน นี่คนเอาถ่าน
มา มาหาปู่มา หาปู่มา
บ่แม่นปู่เจ้าหลงซั่นบ่
มา
บ่แม่นปู่ดิ ตาดิ เจ้าน่ะ หลานหลาย ถึงปู่เป็นเจียกสิเป็นปู่สิเป็นตา ฮะ เอาบ่ได้เอามานำติ น้ำนะ ฮอดสวนบักเขือ ผู้เฒ่าโบราณ ปลูกไว้นำโพน
บ่ น้ำอยู่
มีอิหยังก็ปลูกไว้เทิงโพนมึง มึงตุยาม
น้ำหยัง
น้ำอัน
พุ่นน่ะเตา
น้ำใด
ฮะ
น้ำใด
เอาแล้วพ่อทุบแล้วพ่อสิปิดจังได ปิดคือเก่าบ่ เอาเข้าแล้วค่อยปิดบ่ นั่นน่ะ
เออ ก็เข้าปิดนั่น
ได้จักสอบ
เนี่ย มันบ่ไหม้แน่เลย
บ่ไหม้แล้วเขาไหม้บ่
เขาไหม้ละ เขาไหม้ก็ไปดังรถละ
เอาไปดังรถ
ผ้า
เอาไหม้ ไหม้ต่อ
ผ้าแตกบ่
เขือ มะเขือ มะเขือมัน นู่นน่ะ สะ หน่อไม้กอไผ่ อะไร
เป็นได้มันเดาจังเอา เป็นได้มันเดา
บรรยากาศ อันนี้หญ้า หญ้าของงัว นู่น
ใส่ละสองสามศอกเนี่ย
คนเอาถ่าน